สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำ เอิมมันคล้ายๆกับห่อขนมนะคะ แต่ว่าทำจากกระดาษนะคะ ก็อุปกรณ์มีตแค่นี้เลยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นกระดาษค่ะ ความความสูงสูงเจ็ดเซนนะคะ ยาวสิบสี่เซนนะคะ อันนี้เป็นสีนะคะ marker ปากกา แล้วก็ดินสอ กรรไกร กาวสองหน้า แล้วก็ขนมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็คือกระดาษที่ตัดนะคะ สูงก็เจ็ดเซนนะคะ ยาวสิบสี่เซนนะคะ จากนั้นให้ใช้ดินสอวาดรูปอะไรก็ได้ลงไปนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะวาดเป็นรูปหัวใจแล้วเขียนว่า sweet นะคะ เอาแผ่นออกก่อน อ่า ก็ อาจจะได้ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ทำครั้งแรกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ต่อไปเราก็จะระบายสีข้างในนะคะ marker เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้สีแดงนะคะ ระบายหัวใจค่ะ อันนี้ถ้ามันซึมไปข้างหลังก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้ามันซึมก็ต้องใช้ขนมที่เขามีห่อของเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหมึกเนี่ยอาจจะไปทำให้ขนมมันเสียได้นะคะ หรือว่าแบบมีสารเคมีตกเข้าไปนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะใช้สีชมพูค่ะ เขียนว่า sweet นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปแซมหัวใจให้สวยๆกันค่ะ อ่ะโอเค พอเราได้แบบนี้เสร็จนะคะ ให้เราเอาปากกาสีอะไรก็ได้นะคะ ขอเป็นสีอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีมิ้นท์นะคะ ระบายทั้งบนและล่างค่ะ ห่างลงมาประมาณ มาหนึ่งเซนนะคะ แบบนี้ค่ะ ขีดเอาไว้ ทำไม ขีดเอาไว้นะคะ แบบนี้ ขีดแบบนี้นะคะ ให้ มันจะเป็นแถบที่เราจะระบายสีเขียวมิ้นท์ลงไปนะคะ ก็ทำทั้งทำทั้งบนและล่างเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ระบายสีค่ะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาเทปสองหน้าเข้ามาค่ะ เราก็จะห่อแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะติดเทปลงไปบนนี้เลยนะคะ เทปกาวสองหน้านะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นกาวแทนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราเป็นกาวสองหน้านะคะ มันสะดวกมากกว่านะคะ ติดค่ะ ต่อไปก็ดึงกาวออกนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ ตัดออกไปเลยนะคะ อ่า ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะห่อนะคะ ห่อเข้าไปแบบนี้ อ่า พอเราห่อเสร็จนะคะ ก็ ให้เราจับจีบแบบนี้นะคะ อันนี้ ให้พับขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ก็ เอ่อ ก็ติดไปก่อน ติดกาวก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ห่อไปแล้วด้านหนึ่งนะคะ เราก็ทำการใส่ขนมเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้อาจจะใส่ไม่หมดนะคะ ก็ใส่เท่าที่ได้นะคะ เทลงไปเลย อ่ะ สามอัน เสร็จแล้วก็จับดีๆนะคะ แล้วก็ ปิดเลยค่ะ ด้วยกาวสองหน้าเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ อันนี้ทำครั้งแรกนะ มันก็อาจจะยับเยินนิดนึงนะคะ ก็ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้กรรไกรค่ะ เปิดออกมาเลย โอเค เสร็จแล้วเราก็จะตัดนะคะ ตัดเป็นแบบว่าสามเหลี่ยมนะคะ แบบตรงห่อขนมนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบเป็นซิกแซกซิกแซกนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ก็มันก็ค่อนข้างที่ประหลาดนะคะ ก็แต่ว่ากันนะทำครั้งแรก ก็ รู้อยู่แล้วแหละ มันประหลาด <laughs> มันประหลาดมากเลยทุกคน อ่ะ ก็เป็นว่าใครชอบไอเดียแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยการกด subscribe นะคะ ก็ คือจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีคนสงสัย intro นะคะ คือ intro ของคลิปนี้เนี่ยมันก็จะแปลกนิดนึงนะคะ เพราะว่าคือ intro เก่าเนี่ยมันพังนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะหนูก็จะต้องทำ intro ใหม่เสร็จแล้วมันก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะคะ ก็คือมันก็ พังไปนะคะ ก็ intro อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ ถ้ามันสวยหรือไม่สวยยังไงก็คอมเมนต์ลงมาคุยกันได้นะคะ ก็คลิปนี้ไปกันค่ะ บ๊ายบาย